คนอื่นมาเป็นคู่นะครับ มาคนเดียวเหงาๆเลย ร้องเป็นคู่กับผมหน่อยได้ไหมครับ
หนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาว หนาวราวอกร้าวห่มอกหาย หนาวรักห่มรัก อุ่นรักสบาย หนาวคลายเพราะห่ม ที่สมกัน หนาวเนื้อห่มเนื้อ จึงหายหนาว หนาวราวอกร้าวห่มอกหาย หนาวรักห่มรักอุ่นรักสบาย หนาวคลายเพราะห่ม ที่สมกัน โอ้ตัวเราหนาวเนื้อไรเนื้อห่ม หนาวลมห่มลม ยิ่งหนาวสั่น หนาวรักห่มรักอ้างว้างครัน หนาวสวรรค์ห่มนรก อกช้ำเอ่ย หนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาว หนาวราวอกร้าวห่มอกหาย หนาวรักห่มรักอุ่นรักสบาย หนาวคลายเพราะ ที่สมกัน โอ้ตัวเราหนาวเนื้อไรเนื้อห่ม หนาวลมห่มลมยิ่งหนาวสั่น หนาวรักห่มรักอ้างว้างครัน หนาวสวรรค์ห่มนรก อกช้ำเอ่ย
เอาปรบมือเข้าจังหวะกันหน่อยครับผม
หนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาวหนาวเราอกเราห่ม อกหายหนาวรักห่มรักห่มรักสบายหนาวคลายเพราะห่มที่สมกันหนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาวหนาวเราอกร้าวห่มอกหายหนาวรักห่มรักห่มรักสบายหนาวคลายเพราะห่มที่สมกันโอ้ตัวเราหนาวเนื้อ หนาวลมห่มลมยิ่งหนาวสั่นหนาวรักห่มรักหากว่าใครหนาวสวรรค์ห่มนรกอกฉันเอ่ย
โซโล่
โอ้ตัวเราหนาวเนื้อไรเนื้อหนาวลมห่มลมยิ่งหนาวสั่นหนาวรักห่มรักหากว่าใครหนาวสวรรค์ห่มนรกอกฉันเอ่ย หนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาวหนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาวหนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาว
พี่หนึ่งจักรวาลครับ และขอเสียงให้กับไวโอลินเพราะๆสุดสวยของครูกวางด้วยนะครับ และก็เสียงร้องเทพๆของเรา Golden Song นะครับผมน้องอลิสนะครับ น้องนัทน้อง Ping Ping นะครับ น้องแอ๊กน้องภูมิโตโต้ขอบคุณน้องๆมากครับ เดี๋ยวให้น้องไปพักก่อนนะครับผม ขออนุญาตคุยกับคนนี้ครับ เอาขอเสียงพี่หนึ่งอีกทีได้ไหมฮะทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือบุคคลที่สำคัญมาก ๆ ของรายการ The Golden Song เรานะครับ ที่ทำดนตรีมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นเจ็ดแล้วก็ต้องบอกว่าแต่ละบทเพลงนี่คือแบบ โอ้โห ดีไซน์ให้เข้ากับแต่ละผู้เข้าแข่งขัน
ใช่
ยากมาก ๆ นะครับซึ่งทั้ง สี่ เพลงที่ผ่านไปคือเพลงอมตะของคุณครูสุรพลโทณวณิกทั้งนั้นเลย
ครับผม
ใช่ไหมครับทราบว่ามีอีกหลายบทเพลงมาก ๆ ที่ครูได้แต่งเอาไว้
จริงๆครูแต่งไว้เกิน หนึ่งพัน เพลงนะครับ มีหลากหลายรูปแบบมีทั้งเพลงรักชาติ มีเพลงในยุคสุนทราภรณ์เพลงยุคลูกกรุงเพลงยุคสตริงคอมโบตั้งแต่
ครับ
The Impossible มาจนถึง Grand X พี่แจ้ดนุพล วง Forever
ครับ
และมีอีกมากมายครับ
คือเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่หลากหลายเพลงนะครับ หลากหลายแนวมาก
หลากหลายแนวมากแล้วเพราะด้วยความหลากหลายแนวเนี่ยครับครูเลยไม่ได้ใช้นามปากกาของครูที่เป็นโทนวนิก
ๆครับ
อาจจะมีอารีอุไรบ้างมีภูผามั่ง
อืม
มีอุราอิงออนบ้างซึ่งบางทีเราเราไม่เราไม่ทราบบางทีเราเจอเพลงโอปป้าป้าหมาม้าเนี่ยเราบอกว่าเพลงครูแต่ง
อ๋อนี่ครูแต่งด้วย
ใช่ครูแต่งด้วย
อย่างสุนทราภรณ์นี่เพลงอะไรบ้างครับ
สุนทราภรณ์มียามรัก
โอ้เพลงนี้เพราะมากนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าแต่ละเพลงของครูเนี่ยคือเป็นบทเพลงที่ได้รับยกย่องระดับทองคำทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
นะครับ เรียกได้ว่าขึ้นมาคือแบบคนร้องตามได้ ดังแทบทุกเพลง
ใช่ครับ
นะครับ ถามอาจารย์หนึ่งครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆรายการ Golden Song ทุกคนต้องยกย่องให้พี่หนึ่งเนี่ยเป็นแบบปรมาจารย์ด้านเพลงไทยสากล
ขอบคุณ
ด้วยการที่พี่หนึ่งนี่คือแบบดีไซน์ดนตรีแต่ละครั้งแต่ละปี ซึ่งบางปีก็คือแบบเพลงคล้ายๆ เพลงเดิมกับเพลงของซีซั่นก่อนๆแต่ว่าทำให้ไม่เหมือนกัน
ครับ
เราต้องมีวิธีคิดยังไงครับ
จริงๆเราเราดูจาก character ของนักร้องว่านักร้องคนนี้เสียง character แบบไหนถึงจะเป็นเพลงเดียวกันก็ก็แล้วแต่บางทีมันเพลงเดียวกันแต่ว่าวิธีการร้องวิธีการออกเสียงและ character เสียงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ถ้าเผื่อเราทำให้เหมือนกันเนี่ย บางทีอ่ะทำเพลงปุ๊บอ่ะทำเพลงไม่ช่วยคนนู้นเลยจริงๆ character ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน key แต่ละคนไม่เหมือนกันเราเลยต้องเปลี่ยนวิธีทำคนนี้อาจจะเป็นแนวแจ๊สบ้างคนนี้น่าจะเป็น soul บ้างคนนี้น่าจะเป็นอ่ากึ่งกึ่งกึ่ง original ผสมรูปแบบตะวันตกบ้างอะไรฮะ
นี่บอกว่าทำให้เพลงของ Golden Song นี่คือมีอรรถรสมาก ชอบไหมครับ แต่ละเพลงของพี่หนึ่ง
ขอบคุณครับ
ถ้าชอบส่งเสียงพี่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นรายการ Golden Song ก็คือดนตรีเพราะๆของพี่หนึ่งนั่นเองนะครับผม
ความจริงผมความคิดว่าบทเพลงเหล่านี้ครับคือเพลงเพลงครูของผม
ครับ
ผมหัดเล่นเพลงเหล่านี้มาตั้งแต่ผมเล่นดนตรีอาชีพตั้งแต่ม หนึ่ง ประมาณอายุสิบสอง สิบสามเล่นโดยที่ที่ไม่รู้ครับไม่รู้โน้ตไม่รู้อะไรก็คือไปเล่นตามสวนอาหารตามคาเฟ่แล้วก็เจอบทเพลงเหล่านี้แหละครับเป็นครูสอนเราว่า มันต้องเป็นแบบนี้นะแกะเพลงให้เยอะที่สุดพอวันหนึ่งเราได้เจอ บรมครูที่เป็นเจ้าของผลงานจริงๆท่านบอกว่าเพลงแบบนี้เป็นแบบนี้นะคือคือบทเพลงสมัยก่อนเราจะเป็นคิดว่ามันเป็นการเล่าเรื่องผ่านการเขียนผ่านการจินตนาการของครูเพลงแต่ละท่านเพราะฉะนั้นแต่ละเพลงเราไม่ได้ใช้วิชาการครับเราใช้จินตนาการ เพราะเท่าที่ถามครูเพลงแต่ละท่านแล้วเขาบอกว่าท่านใช้จินตนาการในการแต่งเพลงท่านไม่ได้ใช้วิชาการเพราะว่าท่านก็ไม่ได้เรียนดนตรีเป็นจริงเป็นจังเหมือนกันเพราะฉะนั้นเออเรามาถูกทางแล้วแล้วผมมีความรู้สึกว่าบทเพลงทองคำเหล่านี้มันกำลังจะหายไป พอรายการเราเริ่มมาทำ เรามีความรู้สึกว่าเรานี่แหละน่าจะ ใช้ความรู้ความสามารถเท่าที่เรามี สร้างบทเพลงเหล่านี้ให้กลับมา ผมเชื่อว่าบทเพลงเหล่านี้มันอยู่ในยุคนี้ได้แล้ววันหนึ่งที่เราเราภูมิใจมากครับวันหนึ่งไปเล่น อ่าเราไปเล่นผับกลางคืนกับกันนภัทรครับ
ครับ
ใครจะไป ทราบว่าบทเพลงที่เป็นเพลงช้าๆ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงนะ
หรือเพลงมีจังหวะหรือเพลงที่แบบ
ใช่หรือเพลงพวกเรือนแพ นวลเจ้าพี่เอ๋ยจะมาเล่นตอนตีหนึ่ง วันนั้นเราไปเล่นกันครับ
จริงครับ
เราเล่นตอนตีหนึ่งครับ เล่นในช่วงที่เขาโจ๊ะกันใช่
อย่างทาสเทวี เพลงที่เป็นแบบบทเพลงมีจังหวะ ซึ่งพี่หนึ่งมาดีไซน์ใหม่ให้เป็นให้เป็นร่วมสมัย
ใช่ แล้วคนร้องกันทั้งร้านเราเราน้ำตาคลอกันทั้งทั้งคู่ครับ
ใช่ครับ
เราไม่คิดว่าบทเพลงเหล่านี้กลับมาแล้วจริง ๆ แล้วผมเชื่อว่าเราจะไม่ยอมให้บทเพลงเหล่านี้หายไปจากคนไทย
พี่หนึ่งครับ ว้าว ซึ่งต้องบอกว่าเพลงไทยสากลที่พี่หนึ่งดีไซน์ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีรูปแบบของความเป็นไทยสากล ซึ่งผมอยากรู้ว่าความเป็นไทยสากลเนี่ย เอกลักษณ์หรือว่าความพิเศษมันคือตรงไหนครับพี่หนึ่ง
จริงๆไทยสากลจริงผมมองเป็นสองสองสองรูปแบบครับ รูปแบบแรกคือการนำเพลงไทยเดิมของเราเนี่ยแหละครับที่มีทำนองไพเราะเนี่ย
ครับ
เรามาแต่งเป็นเนื้อไทยนะครับแล้วทำดนตรีเป็นดนตรีแบบตะวันตก
อ่า อ่าฮะ
มันก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นสากลมากขึ้นกับอีกแบบหนึ่งคือเรานำเพลงในแถบเพื่อนบ้านเราในในแถบตะวันตกตะวันออกเอเชีย
ครับ ตะวันตกตะวันออก
ไม่ว่าจะเป็นทำนองเพลงเพราะๆจากจีนมั่งญี่ปุ่นมั่งอินเดียบ้างเกาหลีบ้าง
อ่า อืมครับ
เราเอาทำนองเหล่านี้แหละครับในยุคนั้นเราเอานำมาแปลงเป็นเนื้อไทย
ก็คือเหมือน
เรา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 รู้สึกว่าเอ้ยมันคุ้นหูนะ
เป็นทำนองจากเขาแล้วมาแปลงเป็นเนื้อไทยอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับ และช่วงต่อไปของ The Golden Show ของเรานะครับ ทุกท่านจะได้พบกับบทเพลงทองคำนะครับ ที่ผสมผสานความเป็นดนตรีไทย กับกลิ่นอายของความเป็นตะวันออก หรือว่าเอเชียของเรากับช่วงบทเพลงแห่งเอเชียครับ